หลังเนื้อเนี่ย แต่หลังนู้นนะผมคันหายผมเนี่ยแลแลเหมือนถูกถอดไปนะผมเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันเลยครับผม ดูคันนู้นดีกว่าอ้าวครับผมเฮ้ยจริงๆนะน่ะ คันผมหายไปเลยครับผมเนี่ยฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ย ผมปักไว้ตรงนี้ผม หาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูครับผม ไปทางไหนครับน่ะ เอ๊ะ นู่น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 ผมนู่นผม คันถอดไปนู่นคันถอดไปนู่นเดี๋ยวผมเอาให้ดูครับผมเอ้า ถอดเลยโอ้โหแสดงว่าถ้าถอดไปได้นี่ไม่ธรรมดาผมเดี๋ยวทำเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนนะฮะโอ้โห ทำไมลึกครับผม สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านผมและสวัสดีผู้รับชมด้วยนะอ่ะวันนี้ผมพามาใส่เบ็ดคันผม ก็เบ็ดคันผมมีอยู่สามสิบหลังนะผม ก็หมายก็นี่นะผมทุ่งนา <laughs> ดูครับผมลมอย่างแรงเลยครับผม <laughs> ลมเข้ากล้องมาเนี่ย ฝนทำท่ามันจะตกผมดูเขาแล้วเนี่ย <laughs> ครับฝนเต็มเลยผมก็เดี๋ยวผมจะพาใส่เนี่ยครับผมสามสิบหลังหมายทุ่งนา ผมว่ามันน่าจะมีตัวเหมือนกันนะผมตรงนี้น้ำลึกมากเลยนะผมเนี่ยแม่โคจกไว้ผมเนี่ยเขาทำหลอดนะผม ก็เหยื่อก็จะเป็นนี่นะผม เหยื่อ เหยื่อ เอ่ออะไรไส้ไส้ไส้เดือนนะผมเนี่ย ไว้เยอะๆเลยผมเนี่ยอ่า โอเค ไปเดี๋ยวเราไปใส่ด้วยกันนะผม ก็หมายนะครับผมเนี่ย หมายจะเป็นหลอด หลอดไปถึงถึงนู้นเลยนะครับผมเนี่ยนะฮะผมผมก็จะใส่ตามหลอดนะผมแล้วก็จะเลี้ยวไปทางนี้นะครับผมเนี่ย แรงมากเลยผม <laughs> ก็จะไปจนถึงตรงปวกนะผมตรงโพนปวกนะฮะ อ่าโอเคเดี๋ยวเราไปใส่ด้วยกันนะ สองสามหลังครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะขอใส่ครับผมแรงมันฝนจะตกครับ ก็ ถ้าเป็นเหยื่อใส้เดือนนะผมผมก็จะใส่ว่าถ้าถ้าตัวใหญ่ผมก็จะใส่แค่ประมาณสักครึ่งตัว พอแล้วฮะเพียงพอครับผม เกี่ยวเหยื่อแล้วลงได้เลยฮะ ไม้ไม้นี้ค่อนข้างสวยนะครับผมเนี่ย สวยงามเลยครับผม อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวผมขอปักให้รับชมแค่แค่นี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวผมขอลงให้เสร็จ <laughs> เรียบร้อยก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวถ้าคืนนี้ถ้าฝนไม่ตกเดี๋ยวผมจะพากันมารับชมนะฮะถ้าฝนตกผมก็จะพามารับชมตอนช่วงเช้าทีเดียวเลยนะครับผมโอเคผมเดี๋ยวผมขอปักครับ อ่ะครับผม ก็ตอนนี้ประมาณสักสองทุ่มครึ่งครับผมอ่าเดี๋ยวผมพามายามเบ็ดนะผม <laughs> โอ้ดีนะผมนี่วันนี้นะฮะก็ฝนตกลงมาผมแต่ตกมาค่อนข้างน้อยครับผม <laughs> ยังดียังดีก็เดี๋ยวเรามายามด้วยกันนะก็ ตกมามานิดนึงครับผมตกลงมาไม่เยอะผม <laughs> โอ้ผมคิดว่าจะออกมา ยามเบ็ดไม่ได้แล้วนะฮะอ้าวไปด้วยกันนะผมเดี๋ยวผมพาไปยามด้วยกันนะว่าจะมีกันบ้างไหมนะผมเดี๋ยวเราลุยด้วยกันเลยครับผมไปครับ ครับผมเราดูหลังแรกด้วยกันนะผม หลังแรกยังเงียบนะผมโอ้โหครับผมปลา ฮุบกันอยู่ในนาครับผม <laughs> ฝั่งนี้ผมนี่นะฮุบกันกุบกับกุบกับเลยผม ตูมตามตูมตามผมใส่ฝั่งนี้โอ้เสียดายผม <laughs> ไปฮะไม่เป็นไร มันก็วนๆอยู่แถวนี้แหละหลังนี้ก็ หลังนี้ยังยังเงียบอยู่นะผมไปฮะ หลังนี้ก็ ยังเงียบอยู่ครับผม ไปอย่างเดียวฮะ หลังไหนเอ่ยมีโอ้หนูหนูหนูผมหนูผม หลังนู้นหลังนู้นนู้น เฮ้ยหลังนู้นยุบโยบผมหลังนู้นยุบโยบยุบโยบยุบโยบ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวหนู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  หนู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 ฮะ ฮะ เอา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 เราดูเราดูเราดูผมดูผม คันนากันเล็กครับผม <laughs> ตั้งกล้องก็ยากนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมเอาให้รับชมฮะ อ่ะครับผม <laughs> ต้องระวังระวังมากๆเลยครับผม กล่องผมตุ๋มลงไปในน้ำนี่จบเลยนะผม <laughs> เอาดูแล้วผม เห็นมันยุบยุบอยู่ครับผมอ่า อันนี้ครับผมนี่ครับ <laughs> แต้มแรกของเรานะฮะผมลองดู โอ้โหผมปักอะไรแน่ขนาดนี้ครับผมปลานะโอ้นี่ครับผมนี่ฮะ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  อ่า เอา ปลาหมอปลาหมอผมนี่ฮะอ่า นี่นะครับผม ปลาหมอปลาหมออ่า อ่านี่นะครับผมแต้มแรกของเรานะครับผม อ่ะ มีแต้มมีแต้มอยู่ครับไม่ฟ้าวผมอ่ะไปผมเดี๋ยวเราไปดูกันหลังต่อไปฮะ อ่า ด้านนี้นะผมนี่ฮะ แมคโครขุดไว้นะผมตูมลงไปนู่นนะฮะท่วมหัวนะครับผม <laughs> ตกไม่ได้เลยนะครับเนี่ย นู่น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 ผมนู่นผม นู่นผมโอ้ขันนู้นขันนู้นนู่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 น นู่น เอา เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วแล้วผมเอาแล้วเอาแล้วแล้ว นี่นะฮะนี่ฮะ อะไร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  อ่าเดี๋ยวดูด้วยกันนะผม เอาเรามาดูด้วยกันนะผมอะไรนะครับผมนี่ฮะมาดึงยวบยวบนะครับผมนี่อ่า ไหนขอชมผมขอชมครับขอชมครับ โอ้โหอันนี้ปลาดุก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 โอ้โหโอ้โห โอ้อืม อืมปลาดุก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  ปลาดุกครับท่านผู้ชมครับผมนี่ฮะนี่ฮะ นี่ฮะนี่ฮะ นี่ฮะผม โอ้ โหโอ้โห อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นให้ชมครับผม ปลาดุกฮึบอุ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยครับผมเอ้ยนี่นะฮะ โอ้ ปลาดุกเหลืองปลาดุกเหลืองครับผมครับผม นี่นะฮะ อ่า อ่าโอเควันนี้คืนนี้สองแต้มแล้วนะครับผมสองแต้มสองแต้มสองแต้ม อ่าเดี๋ยวหมุนเก็บก่อนนะฮะ หืมเอ้าหลังนี้ หลังนี้ก็มีอีกครับผม หลังนี้หลังนี้หลังนี้ หลังติดกับปลาดุกเลยนะผมนี่ฮะ <laughs> เห็นตัวเลยครับผมนี่ฮะอ้าว โอ้ติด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 โอ้โหมานอนมานอนนู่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 น ฮะ นี่นะครับนี่ครับนี่ครับ อ่า นี่นะครับท่านผู้ชมครับผม อ่านี่นี่นี่เฮ้ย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  เอา สวยสวยงามสวยงามสวยงาม ฮึบนี่ครับผมนี่ครับนี่ครับนี่ครับ อ่า อ่า เอาเอาแต้มที่สามนะผมคืนค่ำค่ำคืนนี้ครับผมโอ้ โหโอ้โห อ่านี่นะครับ อ่าโอเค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  ไปฮะ อันนี้เป็นยังไงครับผมเดี๋ยวดูด้วยกันครับผม หลังนี้ หลังนี้ยังเงียบๆอยู่นะผม ดูดูหลังนู้นด้วยกันฮะ หลังนู้นหลังนู้นหลังนู้นหลังนี้นู่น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 หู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  อะไรอะไรอะไรเอาเยอะเอาเยอะเอาเยอะนี่นี่นี่ครับผมนี่ครับผม นี่ครับนี่ครับนี่ฮะ อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู อะไรกันครับอะไรกันครับผม อ๋อ เดี๋ยวดูซิดูซิดูซิ ไหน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  ขอขอดูหน่อยขอดูหน่อย อุ้ยโอ้โหนู่นนู่นปลาช่อนปลาช่อนปลาช่อนผมโอ้โห โอ้ โอ้ยผมปักแน่นจังนี่นี่ครับผมนี่ครับผม อ่านี่นะนี่ฮะ อ่าหูตัวนี้ <laughs> กิน กลืนนะผมนี่ฮะโอ้ยโอ้ยดูผมดูผมดูคันดูคันดูคัน <laughs> โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ตัวนี้ตัวใหญ่นะผมนี่ฮะ อ่าโอ้ยไม่กลืนไม่กลืนไม่กลืนนะผมปลดได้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 อ่า อ่าโอ้โหนี่ครับผม โอ้ โอเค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  นี่นะฮะนี่ฮะโอ้โหตัวสวยสวยอ่ะไปกันต่อฮะ ไปครับไปครับเอ๊ะหลังนี้ยังไงครับเนี่ยนี่ครับผม หลังนี้แลสายเอียงอย่างเงี้ยแล้วเนี่ยฮะนี่ฮะ เอ้า สายเอียงแต่เงียบนะครับผมนี่ฮะเดี๋ยวดูดูดูอ่านั่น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 ดึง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 เข้าไปดึงเข้าไปดึงเข้าไปอ่าดึงดึงดึง ดึงครับผมดึงเลยดึงเลย ดูสิ ตัวอะไรดึงดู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 ดิ อ่าท่านผู้ชมผมดูฮะเดี๋ยวเราลุ้นด้วยกันนะผม อ่า เดี๋ยวดูสิโอ้โห โอ้ยเนื้อผมเนื้อผม ให้ดู อืมดึงดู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 ครับผม โอ้โห เอาติดเอา นี่ผมอ่ามาแล้ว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  นี่นะนี่ฮะนี่ฮะ นี่โอ้เฮ้ย ขึ้นมาขึ้นมาทางนี้มานี่มานี่เดี๋ยวขึ้นก่อนนะฮะผม ฮึบเฮ้ยนี่ครับผมฮะอ่ะมาแล้วนะผม อ่ามาช่อนมาช่อนมาช่อนนะครับผม อ่ะ นี่นะครับผม โอ้แต้มแต้มที่ห้านะผม เหลืออยู่ไม่กี่หลังแล้วผมจะหมดแล้วเหลืออยู่สามหลังผมอ่ะ หมดพอดีครับผม <laughs> ฝนตกพอดีครับผมอ่ะเดี๋ยวผมสรุปปลาเลยนะฮะ ค่ำคืนนี้ครับผมโอ้ ห้าแต้มครับผมค่ำคืนนี้นะค่ำคืนนี้ห้าแต้มโอ้ปลาช่อนสองปลาช่อนสามตัวนะผมปลาดุกหนึ่งตัวแล้วก็ปลาหมอหนึ่งตัวนะผม อ่าสวยงามสวยงามสวยงามค่ำคืนนี้นะผมนี่ฮะ โอ้สวยงามสวยงาม <laughs> อ่ะเดี๋ยวผมจะเอาไปปลดแล้วเดี๋ยวผมจะเอาไปใส่ กระชังนะผมอ่ะแล้วเดี๋ยวผมจะเกี่ยวเหยื่อนะผมผมพาดูกันก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเช้าอีกทีนะครับผมโอเคครับ อ่ะครับผมก็ตอนนี้เช้าพอดีผมเดี๋ยวเรามาดูเบ็ดด้วยกันนะผมก็ผมลงไว้อยู่สามสิบหลังนะผม เช้านี้ไม่แน่ใจว่า <laughs> จะมีตัวบ้างไหมนะ <laughs> โอ้เมื่อคืนนี้ฝนลงเม็ดปอแปะปอแปะเพราะผมใส่เหยื่อแทบไม่ทันเลยครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะครับผมเช้านี้จะมีไม่มีนะครับผมเราไปลุ้นด้วยกันครับ ไปครับ นี่นะผม บรรยากาศตอนช่วงเช้านะผมนะฮะอามหลอดนะผม นี่นะผมผมลงไว้นี่ครับผมหลังเนื้อเนี่ย แล้วหลังนู้นนะผมคันหายผมเนี่ยแลแลเหมือนถูกถอดไปนะผมเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันเลยครับผม อ่ะนี่นะผมผมลงไว้อันเนี้ยผมเนี้ยรอบอันนี้เลยครับผม อ่ะไป ดูด้วยกันนะผม คันคันจมหรือยังไงหรือว่าหาย คันนี้ครับผม บาในหลอด มีไหมเอ่ยเงียบครับผมไปฮะ ดูคันนู้นดีกว่าอ้าวครับผมเฮ้ยจริงๆนะน่ะ คันผมหายไปเลยครับผมเนี่ยฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ย ผมปักไว้ตรงนี้ผม หาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูครับผม ไปทางไหนครับน่ะ เอ๊ะ นู่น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 ผมนู่นผม คันถอดไปนู่นคันถอดไปนู่นเดี๋ยวผมเอาให้ดูครับผมเอ้า ถอดเลยโอ้โหแสดงว่าถ้าถอดไปได้นี่ไม่ธรรมดาผมเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนนะฮะโอ้โห ทำไมลึกครับผม ผม ทำไมถอดมาได้ยังไงเนี่ย โอ้นี่ครับผมนี่ครับผม นี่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 โอ้ถอดมาได้เฉยโอ้โหโอ้โอ้โอ้นี่ครับผม โอ้โหนี่นี่ฮะนี่ฮะอือหืออืออือ โหนี่ฮะอือหืออืออือ โห นี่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  เฮ้ย อ่ะเดี๋ยวผมขึ้นบนนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูครับผมผม นี่นะฮะ โอ้ แรงจัดครับผมถอดคันผมไม่ได้เลยผมเนี่ย ฮะ มาเลยมาเลยอย่างนี้โอ้โหแต้มแรกแต้มแรกนะผมอ่ะมีแต้มแล้วนะฮะนี่ อืม โอเคโอเค ขึ้นฮะอืม อ่ะนี่นะครับผมแต้มแรกของเรานะฮะ โอ้คันนากันเลยครับผมโอ้ กลัววางกล้องแล้วตุ่มลงไปในน้ำเลยนะผม หลังต่อไปหลังต่อไป หลังต่อไปอุ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าคันคันนู้นผมนู้นนะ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 คันนู้นยุบยุบผม ดูดิดูดิ เอ้า ดูด้วยกันดูดูเดี๋ยวเราดูด้วยกันเลยฮะ ยังไงยังไงยังไง ไหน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  นี่นะครับผม คันแรกยุบยุบลงไปนะครับผมเดี๋ยวดูด้วยกันฮะ อ่ะ ดูด้วยกันเลยครับผมไหน ขอดูหน่อยครับ ขนาดไหนครับผมไหน ขอดูหน่อยครับ ขนาดไหนครับผมไหน หืมหืมหืม หืม หืมอืม แต้มที่สองแต้มที่สองครับผมอ่านี่นะฮะ อืม อืมอืม มาขึ้นมาขึ้นมา อืม โอ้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  อืม อ่ะนี่นะฮะ อืม โอ้โหแรงจัดครับผม มาครับมาครับมาครับ นี่นี่ครับผมมันจะหลุดก็ตรงนี้แล้วฮะต้องค่อยๆครับผม นี่ฮะ อ่ะเรียบร้อยอ่ะนี่นะครับผม อ่าโห โอ้โหลอยโดนอะไรนักหนาครับเนี่ย <laughs> ผ่านศึกมาเยอะผมอ่ะอ่ะ นี่นะครับผมอ่าแต้มสองของเรานะ โอ้ยเดี๋ยวสะบัดหลุดครับผม เมื่อคืนนี้กินกันดีกันนะผมเมื่อคืนนี้ยังได้ไปทั้งห้าตัวผมเช้ามาได้มาสองตัวแล้วยังไม่หมดนะผม ยังมีเบ็ดอีกฮะ อ่ะหุยคันนี้ครับผม เอ้าคันเอียงๆมาครับผมเอ้าเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูโอ้ แหละดินข้าวแหลกๆเอ้า เห็นไหมฮะ อะไรขาวๆตายไหมเอ่ยเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูครับผม อ่าเดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวเราเราดูด้วยกันนะผม ไงเอ่ยฮะนู่นนู่นเอ้า ถูกอะไรเนี่ยเดี๋ยวดูดิโอ้โหอ้าว <laughs> ปูกัดครับผมนี่ฮะโอ้โห นี่ครับผม อ่ะ นี่ฮะ โดนโอ้ปูเยอะปูเยอะครับผมอ่ะไปไม่เป็นไร ปูเยอะช่างมัน ไปฮะ เอาครับผมเราเหลือกันแค่ไม่กี่หลังแล้วนะฮะจะหมดแล้วครับผม อ่ะเดี๋ยวเราดูดูด้วยกันนะผมโอ้ คันนี้ครับผมเนี่ย คันนี้ ตัวเบ็ด กระเด็นขึ้นมาอยู่ข้างบนเลยฮะอ่ะยังเหลืออีกหลังครับผมอยู่อยู่อยู่ตรงนู้นนะเดี๋ยวผมพาดูครับผม เอ๊ะแลแลคัน เงียบๆนิ่งๆครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวผมสรุปปลาให้ดูนะครับ อ่ะครับผมอ่าเช้านี้นะผมก็ ปลานาผมเนี่ยฮะ มีอยู่สามแต้มครับผมนี่ฮะ <laughs> โอ้ เมื่อคืนนี้ได้ไปห้าตัวนะผมเช้ามาอีกสามตัวผมปลาช่อนล้วนเลยฮะอ่าเมื่อคืนนี้ก็ยังมีปลาดุกครับผมเช้ามาไม่มีแล้ว อ่ะนี่นะครับผมอ่ะโอเคผมฝากติดตามช่องช่างสายล่าคนทำมาหากินแล้วก็ช่อง YouTube ช่างสายล่าคนทำมาหากินด้วยนะครับผมขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับผม